สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งก็จะมาสอนการทำภาพนิ่งสวยๆ ด้วย application เหมยตูนะคะ ซึ่ง application นี้สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยค่ะ หน้าตาของ application ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เรากดเข้าไปค่ะ เราเลือกที่ตัดต่อรูปภาพได้เลยค่ะ ให้เลือกรูปภาพของเรามาหนึ่งรูปนะคะ เอารูปที่สวยที่สุดเลยค่ะ เมื่อได้รูปที่ต้องการแล้วก็กดไปที่รูปนะคะ มันก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าต่างแบบนี้นะคะ เราสามารถตกแต่งรูปได้นะคะ จะมีข้างล่างให้ตกแต่งได้นะคะ ลองเข้าไปกดดูเล่นๆได้เลยนะคะ หรือจะไม่ตกแต่งก็ได้นะคะ อาจจะเข้าไปแต่งหน้าแต่งตาให้สวยขึ้นกว่าเดิมก็ได้ค่ะ ถ้าอยากเข้าไปแต่งหน้าเพิ่มก็กดที่ตัวรูปผู้หญิงนี้นะคะ ก็จะขึ้นเมคอัพขึ้นมาให้เราเลือกได้เลยค่ะ หรือจะใส่ตัวอักษรก็กดไปที่ปุ่มข้อความนะคะ มีข้อความให้เลือกมากมายเลยนะคะ ลองเข้าไปเล่นดูค่ะ แต่ตัวที่แนะนำนะคะก็คือเป็นตัวนี้นะคะ จะเขียนคำว่า flow ค่ะ ลองกดเข้าไปนะคะ เมื่อกดขึ้นมามันจะมีฟีเจอร์ขึ้นมาให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปของเราให้เป็นไฟล์ GIF ได้ค่ะ ก็จะได้รูปถ่ายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เอาไว้ส่งใน Messenger ส่ง LINE หรือว่าจะเอาไว้ส่งเป็นสติกเกอร์นะคะ ทำได้เหมือนกันนะคะ สามารถที่จะใช้ลูกเล่นหายตัวได้นะคะ มันเป็น application ที่เจ๋งมากๆเลย และนอกจากนี้ก็ยังสามารถใส่เพลงได้ด้วยนะคะ วิธีการนะคะก็ให้เรากดไปที่ตัวเมโลดี้นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นเพลงให้เลือกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงจีนกับเพลงเกาหลีค่ะ ถ้าเป็นเพลงจีนเนี่ยลงเฟซได้ แต่ถ้าเป็นเพลงเกาหลีอาจจะโดนปิดกั้นเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าเราไว้ส่งไลน์ส่วนตัวนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เราก็กดไปที่คำว่าใช้นะคะ เพื่อเลือกเพลงที่เราต้องการจะใช้เลยค่ะ เมื่อได้เพลงที่ใช่แล้วให้กดเครื่องหมายถูกเพื่อดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นรูปที่มีเพลงน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ลองเอาไปใช้ส่งไลน์ได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ